สองตู้
พูด
ตู้ละหน่วย ตัวตู้ต่อเนี่ยสองหน่วยเนี่ย
ที่มันเปิดไม่ได้อยู่นี่หว่า
เออสองหน่วยนี่กับสองหน่วยเทิงเนี่ยแค่นี้พูดเลยว่าได้ต่อเออนี่เลย
ก็ติดกับพ่อแม่ ละ ไม่ร้านหาตังค์
นี่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะวันนี้จะพามาชม คลิปมักไผมักมั่นครับวันนี้ <laughs> จะลองตู้ครับ เป็นตู้เทอร์โบ VV แล้วก็เจบินครับให้ได้ชมกันครับวันนี้ ตู้ทั้งหมด 1 2 3 3 รุ่นครับ นี่ครับ ชอบเล็กบิ๊กจิ๋ว เบสสายก็ต้องเป็นนี่ครับเจบิน ถ้าชอบแนวเบสสายนึบๆขึ้นมาก็ต้องตัวนี้ครับ ลองตัวนี้ B พันครับ B พัน แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเทอร์โบเบสกระชับสายตัวนี้เรื่องกระเดื่องตัวนี้ก็เป็นตัวนี้ครับ ดีคนละแบบครับ แต่ว่าวันนี้เราจะพามาชมนี่ครับนี่ เรามาดูว่าตู้ไหนออกไม่ออกตู้ไหนดังไม่ดังครับนี่เรา เอา EQ มาทำครับ โดยการ boost ทำเป็น cross ทำเป็น mix ทุกอย่างตัวนี้ในการลอง กรณีที่ mix ตายครับ mix ตาย cross ตายเราแก้ปัญหายังไง ให้เสียง ที่เราเปิดเพลง ไปโดยไม่มีประสิทธิภาพมีประสิทธิภาพโดยที่ไม่ต้องทำอะไรครับตัวนี้นี่เรามาดูครับมาดู นี่แค่ boost ตัวนี้ครับนี่ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยครับตัวนี้มักไผมักมั่นครับเนี่ยเรามาดูครับนี่ นี่ครับนี่ครับความถี่ low ครับ63เนี่ยหัว kick 63พวกตระกูลเบสสายก็ตั้งแต่80นะไล่ขึ้นมาครับนี่ นี่ครับสมมติว่าเป็นออกงานแล้ว mix ตายครับสมมติว่า mix ตายออกงานแล้ว mix ตาย cross ตายครับ แต่เหลือแต่ลำโพงครับเราทำงานเอา EQ มาทำเป็น cross แทนทำเป็นมิกเซอร์แทนโดยเอาเนี่ยสาย input แค่นี้ครับนี่ครับนี่มาเสียบเข้ามา เนี่ยผ่านปึ๊บเข้ามาเข้าตรงนี้ครับนี่ ทำเป็น mono LR ตัวนี้ และ amp ที่เหลือก็ต้องลิงก์ขึ้นไปครับ เพื่อให้จบงาน นี่ครับ แต่ว่าเสียงก็ยังเหมือนเดิมครับเพอๆนี่ครับเสียง
เกมแล้ว เอา พระ อยาก
ถามพระอาจารย์ครับเป็นไงครับเสียงอาจารย์ครับ
โอ้ยครับครับ
ครับขนาดพานแค่นี้ครับนี่ ยังกับมี mix มีอะไรนะอาจารย์ครับเนาะ
ซ้ำนี่ก็ใส่ได้ตัวนี้ถ้าว่าใส่ไม่
นี่ครับ ครับไม่ต้องแบบว่าถามว่าใส่ไม่ก็มาพานซ้ำนี่ก็ออกนะครับ เสียงออกชัดพร้อมนะครับ รายละเอียดบางอย่างเข้าไปพาน
โดยมากมันปรับตัวนี้เราบ่เป็น
ครับผม ถามความถี่แค่ตรงกันทำไมก็บกฮอนครับนี่ครับ สำคัญอยู่ที่ 4K ครับทำไมมันหอนครับ 4K นี่ตัวนี้หลักๆครับนี่ ความถี่ที่ว่ามันจี๊ดนะครับอาจารย์ครับเนี่ยผมเนี่ย นี่ครับนี่เสียงนี้ครับ ถ้าเสียงนี้ความถี่นี้มาหอนจี๊ดเลยครับนี่ แต่ถ้ามาตระกูลหอนแบบ เสียงกลางครับแบบ400 500ครับนี่ ย่านนี้ครับเสียงกลาง แต่เบียดหอนไม่น่าหอนครับเบียด ไม่น่าหอนครับแต่ก็มีโอกาสเสี่ยงครับเบียดหอนถ้าความถี่มันไม่ตรงครับ เนี่ยประสิทธิภาพเขาก็มีถือว่าสุดครับตัวนี้ของเฉพาะชุดอนาล็อกกับตัวนี้ประสิทธิภาพก็ถือว่ามีเยอะเดี๋ยวเราใช้ประสิทธิภาพเขาให้มันที่สุดนะครับอาจารย์ ครับบางครั้งเราเหมือนกับแอมตัวนี้นะครับกำลังวัตต์ก็1,200แต่เราใช้ว่าแค่600 700วัตต์ก็ว่ามันไม่แรงแล้วอย่างเงี้ยครับ นี่ผมโหลดนี่ครับ4ใบนะครับอาจารย์โค้งรอ โอ้สั่นเลยครับ ครับทุกวันละ
อาจารย์เอา นี่เราอยู่บ้าน
<laughs> นี่นะครับ คือ ลองแต่รุ่นครับให้ได้ชมกันครับ ให้ลูกค้าได้เลือกชมกันครับชอบรุ่นไหนฟังไหนก็ยกขึ้นรถเลยครับ ของพี่ครับพี่ยกขึ้นรถ
นี่บ่ทันได้ผ่านบ่ได้ผ่านงานอยู่นี่
นี่ครับแล้วพ่อเนาะแต่ไม่ได้ผ่านเลยครับหน่อยเนาะบริผ่านยัง
เขาอีคิว
ครับ
โยมเพิ่นมาแต่โดนเหมือนแต่บ้านมันก็อยู่หนองคาย
ครับ อ๋อครับ
ผมอยู่หนองคายผม
น้องค่ายวะพ่อ
มาเทื่อที่สามเลย
อ๋อครับมาเที่ยวนาไปกินกาแฟครับเที่ยวนาครับทานกาแฟแล้วพอดีครับ นี่ครับตอนนี้เนี่ยถามพ่อเนี่ยพ่อเสียงสดๆครับ มวนว่าเสียงสด ขนาดเสียงสด
มันลงโตก็ดี
มันลงตัวเขานะครับ
สบายกัน
นี่ครับ
แค่ขับตัวเดียว
ครับตัวเดียวครับ ตัวนี้ผมลองให้เบิ้งครับว่าเสียงมันออกไม่ออกนะครับเนี่ยเป็นขนาดเราใช้แค่ power amp ครับมาหา EQ ไม่ต้องใช้ mix ครับตัวนี้กรณีที่ระบบมีปัญหาเราก็ยิงตรงอย่างนี้ครับดูครับความถี่ในระบบตัวนี้ทำเป็น low ครับตัวนี้ channel 2เห็นเป็น low เลยครับกรณี mix เขามีปัญหาครับ mix หรือว่า cross พังครับเรามาทำอย่างนี้ครับทำเป็น low ครับประมาณนี้ความถี่เหมือนกับ insert กระเดื่องครับ คล้ายๆกันแต่ insert กระเดื่องมันจะมีปลายคลิกขึ้นมาครับปลายคลิกซึบซึบซึบครับ insert เวลาเราใช้อนาล็อกสมัยก่อนนะครับพ่อ ครับแต่กับเฮาบ่มีไม่มี cross แล้วก็เอาทำอย่างเงี้ยกลางก็ประมาณนี้ครับแฟด ไม่ต้อง boost อะไรครับนี่เปิดตัวนี้ก็เพราะ ครับไปเปิดงานซ้ำอีกกับพ่อแล้วพอเนาะแต่มีตัวน้อยๆจักตัวครับเนาะ มีสี่ช่องคาราโอเกะครับ เอาอาจารย์เอาขึ้นรถเอาขึ้นรถหน่อยสี่ใบสี่ใบ นี่ครับลูกค้ามา
ไปไหนกันเนี่ย
จังหวัดไหนครับเรียนมา เนี่ยตัวนี้ลอง เดี๋ยวลองแค่นี้ครับเนี่ยลองเดี๋ยวมาลอง
เอาว่าน้องอาจารย์
อาจารย์ลองบีบีหน่อยบีบีหน่อย
ว่าน้องอาจารย์
ครับอาจารย์มันเอาเยอะแล้วครับเนี่ย สี่ร้อย ใบละ5,100ครับเนี่ยพร้อมดอกครับพร้อมดอก 5,100
แม่20,000กว่า
ครับ ครับ
เจ็ดตู้กลาง
4,000ครับ 4,000เอามาฟังบีบีครับฟังบีบี เอามาฟังบีบีครับตอนนี้ ครับ
ผมถามว่า ชุดเท่าไหร่ว่าทำได้
โอ้ชุดนี้ครับแอมมากับ 9,500ครับอีกคิวกว่า 2,000 กว่าบาทครับตอนนี้
10,000 11,000 2 30,000 35,000ตีไว้
ครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ
ความตู้ความหยัง
ครับตัวนี้เปิดดังครับตัวนี้ เอามาฟังบีบีครับ
35,000 แล้วงาน
โอ้ยยายออกงานละ
แจ็คเซไปเปิดไซได้แล้วเนาะ
งาน
เอาฟังบีบีครับฟังบีบี วันนี้มันที่อะไรวันนี้
เออก็ฟังทีวีอยู่
19 บีบีก็จะเป็นเรื่องของเบสสายครับวันนี้เบสสาย5เบสสาย5เบสที่ว่าเสียงคางครับเบสสาย5รูปแบบเสียงดอกเหมือนกันหมดทุกอย่างครับแต่ต่างแค่ตู้ครับวันนี้มาฟังกันเนี่ย เอาโฆษณา นี่ครับเอาฟังกันครับ อ้าว แต่มันไม่โป๊ะก็บูทขึ้นนะครับเพราะว่ามันเราไม่ผ่านสวิง เดี๋ยวไปช่วงตอนมันไปส่งอยู่อะไรนะอยู่เหนือทำไม snare ไม่ดังครับเพราะยังไม่ถึงท่อน snare ครับ <laughs> ตอนนี้ boost ขึ้นนิดนึงครับฟัง snare เอาฟัง snare เอา boost ขึ้นแล้วเดี๋ยวผมสงสัยว่าทำไม snare ไม่ดังก็ยังไม่ถึงช่วง snare ตีนะครับรอ snare ก่อนครับ ตอนนี้มือกลองกำลังหาไมค์ snare อยู่ตอนนี้ เอารอไมค์ snare ครับเอาเรา boost ขึ้นมานี่ครับ125มาถึง250พอเปลี่ยนก็ snare จะให้มันหนาขึ้น เอาฟังเสียง snare ครับคราวนี้ ถ้ามันลูกยังหนาเราก็เอาตัวนี้ลงครับ125ลงมา boost ตัวนี้ขึ้น ในกรณีเครื่องมีปัญหาครับเราแก้ปัญหาเลยอย่างเงี้ยฟัง มันไม่มีท่อน snare เพลงช้าครับอ่ะเดี๋ยว แต่ถ้าความเป็นจริงเราก็ทำทีละ channel ไปครับความเป็นจริงที่เราใช้งานจริงคืออุปกรณ์เรามีอยู่แล้วอุปกรณ์ gate คอม limiter อุปกรณ์ต่างๆที่เราใช้ก็มีอยู่แล้วเราก็ใช้อุปกรณ์มันเท่าที่มีนะครับแต่ว่าถ้ากรณีคืองานเครื่องไฟ cross พังหรือว่ามิกเซอร์พังพร้อมกันสองอย่าง แล้วมันมีแต่ตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆเรามาดูใกล้ๆครับอาจารย์ครับ ตัวนี้ทำเป็น low ครับ คิดถึงสภาพ insert ของกระเดื่องนะครับนี่ครับ แค่นี้นะครับ แต่เสียงก็เผลอๆเสียงมันดีกว่าเรา ไปผ่านหลายๆอย่างอีกเพราะว่าผ่านหลายอย่างมันจะผ่านเหมือนกับเขื่อนนะครับมันก็ผ่านนั่นผ่านนี่ผ่านไปผ่านมาผ่านไปผ่านมาผ่านหมดแล้วก็มันไม่เหลือนะครับไม่เหลือเสียงเลย เสียงหมดนะ เอาเพลงเดียวกันเสียงกันมาเทอร์โบครับเทอร์โบมาเทอร์โบครับคันนี้ ตัวนี้ก็จะเน้นพวกเบสสายครับเบสสายจะเด่นครับคันนี้แล้วมาดูความกระชับของเทอร์โบดอกเหมือนกันครับต่างแค่ตู้ แค่รุ่นครับมาฟังเทอร์โบครับคันนี้ ชอบคนละอย่างครับ วันนี้นำเสนอมักไผ่มักมัน <laughs> เอาป๋าต๋องไงแต่งตัวป๋าต๋อง ไปได้ป๋าต๋อง เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นครับเอามาอาจารย์ทราบมานี่หน่อยอาจารย์ทราบมานี่ก่อน มาสัมภาษณ์หน่อยว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้เมื่อวานเกิดเหตุระทึกขึ้นครับเมื่อวานนี้เกือบได้เรียกลบ69มานี่หน่อยอาจารย์ทราบมาสัมภาษณ์ป๋าต๋องเมื่อกี้อะไรครับเมื่อวานนี่
ทินเนอร์ครับ
มาสัมภาษณ์หน่อยครับ มาเอาป๋าต๋องมาเอาป๋าต๋องมาสัมภาษณ์เลยป๋า
มาแถลงข่าวครับป้าต๋อง มาแถลงข่าว
มาแถลงข่าวเมื่อวานนู้นเขาเป็นห่วงเมื่อ
แถลงข่าว
กินเทนเนอร์ครับกินเทนเนอร์
วานมา ทำไมไปที่ได้กินทินเนอร์
นึกว่าน้ำเย็นครับเว้ยแม่นครับก็เลยให้
นึกว่าน้ำเย็น ใครเอาทินเนอร์ไปแช่ตู้เย็น
บ่ฮู้เลยครับให้เอาไปแช่
เมาหรือเปล่ามาป๋าเมาไหม
บ่ครับบ่ได้เมาครับ
ไม่เมาโอ้กินทินเนอร์เมื่อวานเนี่ยแมวเก้าชีวิตป๋าต๋อง มาฟังเทอร์โบฟังเทอร์โบ ฟังเทอร์โบฟังเทอร์โบ เดี๋ยวรอเพลงครับรอเพลงเราเปิดใน YouTube นะครับเอา sound จาก YouTube เลย นี่มันจะดีคนละแบบครับมันดีคนละแบบ เอากล้องไปไหนแล้วกล้อง <laughs> อาจารย์ มันจะดีคนละแบบครับตอนนี้ก็จะเป็นความกระชับของลูกกระเดื่องครับความกระชับของกระเดื่องแล้วก็นะครับมันต่างกันแล้วแต่เราทำครับแต่ว่าเราก็ ให้อาจารย์ต๋องมาจูนให้ก็จะชัดขึ้นครับเพราะว่าอาจารย์ต๋องแกทำเสียงออกดีครับ อาจารย์อุ้มลำโพงไปลำโพงยังหลุดมือเลยครับป๋าต๋อง อาจารย์ต๋องมานี่หน่อยมานี่มานี่ให้มาสัมภาษณ์ป๋าหน่อย พรุ่งนี้ได้ข่าวว่าจะจูนเสียงให้พรุ่งนี้
จูนครับจูนครับ
วันนี้มาทำเสียงเขาจูนหน่อยทำเสียงเวลาจูนลองทำหน่อย
เสียงของห่วง
ตัวนะครับ
เอาทำเสียงไหม เอาทำเสียงกลางเสียงกลางหน่อย
ทำได้จะดี เสียงกลางโอ้โหเสียง
เขาจูนยังไงเสียงกลาง
เสียงกลางก็ตูน สูเหมือนกันนะครับ
เอาเสียงเบียดเสียงเบียดเหรอ
เสียงแบบก็ ตึมบังคับ
นี่ ป๋าตองครับป๋าตองนะ แต่ขอประชาสัมพันธ์ครับท่านไหนที่จะ นัดเจอป๋าตองเวลาไปส่งเครื่องครับของงดเรื่องแอลกอฮอล์นะครับไม่ต้องมาฝากนะครับ เพราะว่าเพื่อนที่ไปด้วยกระทบเยอะครับเป็นไงอาจารย์นุหามใช่ไหมหามขึ้นรถครับ ไปส่งโคราชก็ ทำไมซื้อ M100 มาแค่ขวดเดียว ใส่ถุงมาอย่างดีผมก็เอะใจครับคน5คนซื้อ M100 มาขวดเดียวแต่ว่าไปถึง สระบุรีก็ซื้อมาอีก2ขวด M100 มาอีก2ขวด คน5คน คอยเปิดดู ที่พักเห็นแต่โกตองนอนไม่รู้เรื่องครับตอนนี้ เอา แล้วก็ฝากลูกค้าแล้วกันนะครับกับโปรดีทีเด็ดความเหมือนที่แตกต่างแต่ละรุ่นแต่ละสูตรตู้เทอร์โบก็ไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็ก 2,700 บาทครับ BV ก็ราคาโปรโมชั่น 18 นิ้วไม่อัด AA 2,390 บาท J-Bin ตะแกรงปั๊มโรงงานก็อยู่ที่ราคา 2,550 บาท ชอบรุ่นไหนแฟนคลับของ ตู้สูตรไหนก็แล้วแต่เนื้องานที่เราใช้นะครับใช้ในผับก็แนะนำเป็นตู้หน้าเปิดดีกว่าฟังง่ายเบสสายกระชับครับมันจะได้ไม่ delay สะท้อนใจก็กลางแจ้งแล้วแต่ลูกค้าใช้เป็นเทอร์โบเป็น J-Bin หรือ B1000 หรือ BV ก็แล้วแต่ลูกค้าต้องการแล้วเดี๋ยวเราไปทำแล้วตอนนี้ก็เทคโนโลยีมากมายในการทำ preset อุปกรณ์ต่างๆ ก็ให้ได้เลือกชมกันมากมายครับเราสามารถทำความถี่ได้ทำให้เบสออกหลังก็ได้ออกหน้าก็ได้นะครับออกได้ทุกที่นะครับก็แล้วแต่อยู่ที่เราไปตัดความถี่แล้วทำ preset ทำระบบ delay ต่างๆ ก็เอ้าก็ฝากชุดนี้ก็แล้วกันครับมักไผมักมั่นครับชุดนี้นะครับกับตู้เทอร์โบ BV แล้วก็ J-Bin นะพรุ่งนี้วันหลังเราจะมีแผ่นดินไหวแล้วก็มีตู้ sub bass ของ W แล้วก็มีอะไรสุดแล้วนะ แมวกระทืบโลงมาให้ฟังกันครับเอ้าแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าส่งท้ายด้วยเพลงเพราะๆจากตู้ sub bass เทอร์โบ 2,700 บาทนะครับตู้เปล่าไม่อัดตาภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กนะครับ ก็ฝากชุดนี้แล้วกันนะครับเผื่อท่านไหนที่กำลัง ไม่มีมิกเซอร์หรือว่าไม่มี cross ใช้ EQ ตัวนี้ลองทำดูครับลองทำดูนะครับ มี2อย่างครับไม่ออกก็ควันออกครับนี่2อย่างนะ แต่จะเอาไปกลับกันนะครับนี่ครับตัวนี้เป็น low ครับนี่เป็น low ครับดูใกล้ๆครับตัวนี้เป็น low นะครับเป็น low ตัวนี้เป็น mid high ครับ mid high นะครับ mid high ครับตัวนี้ครับนี่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับอ่ะก็ส่งท้ายด้วยนี้ก็ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับกับร้านอุบลมิวสิกซาวด์เชียงกงอุบลราชธานีโปรดีที่เด็ดความเหมือนที่แตกต่างกับวัยรุ่นสร้างตัวคุณภาพชุดเครื่องเสียงมากมายให้ได้สรรหาเลือกชมกันครับกับความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัวโปรดีที่เด็ดส่งท้ายด้วยอันนี้เดี๋ยววันหลังค่อยพบกับป๋าตองครับช่วงนี้ให้ป๋าตองไปล้างทินเนอร์ออกจากคอก่อนช่วงนี้ครับเพราะเมื่อวานหนักจริงๆครับเมื่อวานนี้ นะครับเมื่อวานนี้ถือว่าหนักนะกึ๊บใจไหมอาจารย์รัน
สองคืบครับ
สองกึ๊บโอ้ยสองกึ๊บ ใครเป็นคนพาไปล้างป๋าเกียงใช่ไหม
ปลาเกียงครับ
ป๋าเกียงครับโอ้ คิดยังไงเอาทินเนอร์ไปแช่ตู้เย็นครับ น่าจะช่วงแกเมาแล้วก็แกลืมครับเอาไปแช่ตู้เย็นครับอ่ะ
ฝากตอนงานเพลงนี้ครับของทาราเสียงทองครับงานเพลงเจ็บแผลตาย
ฟังเพลงครับ
พี่น้องเขาสุขุสุขคนนะครับ
เจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณทุกการติดตามนะครับสวัสดีครับ
เจ็บคักเจ็บแน่ แต่น้อง หัวใจ เมื่อเธอหวั่นไหว ทิมอายไปมี ผู้อื่นบอกเลยซึ่งหน้า น้ำในตาไหลมา วืนวืน เธอรักว่าทันควัน ยืนความ สิลง โดนเลือใจ